ครับสวัสดีครับ เอ่อมื้อนี้ครับลงมาเบิ่งหน้า นะครับ หลังจากรอฝนถ่าฝน <laughs> มาแล้วครับบ่ตกซ้ำนะครับบ่ตกซ้ำน้ำคลองก็บ่มาครับแห้งกินตินเห็นได้น้อน้อเขากำลังสิมานครับ พอดีใส่ปุ๋ยไว้แล้วครับใส่ปุ๋ยถ่าฝนไว้ นะครับ เอามาเบิ่งเขาครับ ครับใส่ปุ๋ยถ่าฝนไว้ครับ เขากำลังม่านครับเขากำลังม่านนะครับ ใส่ปุ๋ยถ่าฝนไปแล้ว ปรากฏว่าฝนบ่ตกครับ ใส่ปุ๋ยวันวันที่ สามสิบ ครับวันที่สามสิบสิ้นเดือนพอดีครับ ปุ๋ยรอบสอง เอาหมากเลยครับ เขากำลัง สิม่านนะครับ ถาเบิ่งน้ำครับน้ำจักสิมาบ่มา จักสิเป็นจังได สิถาน้ำคลองเบิ่งส่ง <laughs> จักสิเป็นจังไดครับ ถ้าฝนเมื่อคืนก็รุ่นว่าซั่นนะครับแต่ว่าเบิ่งส่งสิห้องเอาลูกเอาเต้าไปแล้วซะได้บุ นะครับเมื่อคืนนี่ก็บ่ตกรอว่ามื้อนั้นก็รุ่นก็บ่ตกครับ หว่านปุ๋ยถาก็บ่ตก น้ำแห้งแล้วครับ ปองฝนตกแรงๆครับลงมาเบิ่งอยู่ นะครับลงมาเบิ่งแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งกัน คันแท้ด้านหลังครับ หูทอแขนนี่ครับ จังมันหูหยังเนี่ย นะครับทั้งบักหอยทั้ง อีปู เต็มอยู่ครับเบิดแอดแหลดเลยน้ำครับบ่ได้ลงมาเบิ่งครับ ตอนที่ฝนเล็งๆนะครับก็ได้บ่ได้ลงมาเบิ่ง หลังจากลงมาเบิ่งน้ำแห้งแล้วครับ ฝนก็บ่ตกดีเพราะปานใด นะครับฝนก็ตกบ่ดี เป็นน้ำเพิ่นบา เฮ็ดพนังครับ ประตูน้ำดีสิบแล้วครับ เอา พอมีหยังครับก็ เพื่อความสะดวกในการดำเนินโครงการครับให้สำเร็จเสร็จสิ้น นะครับตาม แผนงานเอาครับบ่เป็นหยังครับปีเดียว ครับเขาก็กำลังงามครับเนี่ยหญ้าก็บ่มี นะครับมีเขาแซมมาเดี๋ยวที่ได้ไปลูกออกกันนี่ แสดงว่าเป็นเขาหน้าปังครับเนี่ยถอกแล้ว นะครับที่ เมื่อกี้นี่ครับ ว่าหันที่เขามาเฮ็ดนะครับเขาเฮ็ดเขาหน้าปัง สงสัยมีเขาหน้าปังมาแกมครับเนี่ย นะครับหรือได้ลกถิ่ม อ๋อลกถิ่มครับไปลกถิ่ม อึ๊บ ดึงกระที่พวกคืนครับ เนี่ยครับเป็น รู้สึกจะเป็นข้าวเหนียวครับ พอบางหันเพิ่นใส่ข้าวเหนียวหน้าปังครับ ที่เพิ่นมาเฮ็ดหน้าเนาะ เออ ทีนี้เราเฮ็ดเอง เอาข้าวมะลิมาลงครับ กะว่าปีนี้ ข้าวนาปังสิบ่เฮ็ดครับ ข้าวนาปังสิบ่เฮ็ด มาครับท่านกันเบิดแล้วครับเนี่ยนี่ครับข้าวเดียว พื้นบ้านน้ำก้นก็ งามคือกันครับนี่ครับ นี่รู้สึกจะเป็นข้าวเหนียวหรือเป็นข้าวมะลิบ่รู้ครับ เป็นของเพิ่นนะครับ เอามาเบิ่ง ลองมาเบิ่งคันแท้อีก เอามืออื่นก็จะได้มาตัดหญ้าคันแท้ฝั่งของเฮา ฝั่งของเพิ่นตัดแล้วนะครับ เอาเพิ่นตัดแล้วเฮาก็จะมาตัดมาเนี่ย ฝั่งของเฮาให้สะอาดครับแต่น้ำแห้งเบิดแล้วครับนี่เขากำลังมัน เขากำลังสิกลุ่มแล้วครับ เนาะเขากำลังสิกลุ่มแล้ว เอา บ่สูงบ่ต่ำครับพอดีพอดี นะครับเขา บ่สูงบ่ต่ำ พอดีพอดีครับ เสียอย่างเดียวครับน้ำเบิดแล้ว เพราะช่วงนี้มันกำลังกำลังต้องการน้ำอย่างแรงครับเพราะว่ามันกำลังตั้งท้องนะครับเนาะ ต้องการอาหารน้ำ นะครับคันมื้อแลงนี่ตกมาให้จักหน่อยนี่ก็สิมีแห้งอยู่ดอก นะครับก็ต้องรอเบิ่ง ว่ามันสินั่นบ่ ถ้าสิตกให้เฮาจักหน่อยบ่ นะครับ นี่นะครับมันตกปลาคอนเต็มเลย นี่ครับปลาคอนเนี่ย ปลาเริ่มคอนแล้ว ตรงนี้ครับมองมันหัวหากับบ่พอเมื่อนั้นมาเห็นปูนโซ่โวอยู่ใต้อยู่แล้วครับเดี๋ยวจะได้มาปั่นใหม่อยู่ นี่ครับนี่เดี๋ยวมาปั่นคันแท้ใหม่ หาฝนตกมาจะได้ เก็บน้ำไปไว้มันตอนมันตั้งท้องครับนี่ครับเขากำลังกลุ่มแล้วครับ เขาก็สมบูรณ์ดีครับ เพียงกันจะมา ถือว่า ปีนี้ รอเบิ่งผลหมากครับเบิ่งผลหมากมันเป็นไงครับใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วครับตอนนี้ นะครับตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหา ดำเสร็จ นะครับ ดำเสร็จ นะครับเขาก็ใส่ปุ๋ยมารอบหนึ่งแล้วรอบสองวันที่สามสิบ กันยานะครับ ใส่รอบสองแล้ว นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อน รอเบิ่งอีกจักหน่อยครับถ้ามัน นั่นเท่ากับสิบำรุง โดยการเอาฮอร์โมนมาฉีดครับ ฮอร์โมนมาพ่นออกมากับผลมันอีกหน่อย อันนี้ที่เป็น เขาหน้าปังแล้วครับในทองแล้วนี่ ที่มันหลุดหลอดออกมา ที่บ่แม่นเขา เฮาดอกนี่เอาลกออกก่อน ลกออกก่อนเนาะ เอา เดี๋ยวมันสิไปแซมกันรู้สึกสิเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวที่ก็เจ้าข้าวเหนียวหน้าปัง นะครับ ว่าในย่างมือเลยครับเดี๋ยวอยู่กลางๆเพิ่นก็อาจสิมีอยู่เด้ครับ อาจสิมีอยู่ มีกอผือเลยครับนี่ตัวสำคัญเลยครับเดี๋ยวที่ลงไป ลกออกเลยครับกอผือ ครับปีนี้ก็หญ้าก็บ่มีครับป่าหญ้ามี สามสี่กอเห็นแล้วครับทั้งคุณ ที่ได้ลงไป เอาลกออกครับบ่อยากให้มันแพร่เนาะ บ่อยากให้มันแพร่ นะครับก็ดี เอาเพี้ยนเอาครับใกล้ใกล้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วล่ะ นะครับลมก็สีบ่อยๆมาแล้ว นะครับลมก็สีบ่อยๆมาแล้วเขาก็ดี นี่ครับใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วครับแต่ก่อนปุ๋ยยังเห็นอยู่นี่ นะครับรอ เบิ่งว่าฝนสิตกบ่